มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double สิบสอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สิบ ไม่นะ ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ไม่นะ ไม่นะ ห้า ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เก้า เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง Double สิบสอง ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
โหยเกือบชนะแล้วเชียว